สวัสดีค่ะยายตาพัทยาพากินพาเที่ยว Channel นะคะวันนี้ยายตาพามาเที่ยวภูเก็ตจ้าภูเก็ต โรงแรมอินเตอร์คอนเนาะค่ะเนาะหาดกำมะลาค่ะหาดกำมะลานี่ยายมาอยู่ หาดทราย เป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมจ้าเป็น งามงามเพิ่นเตรียมสำหรับอาหารเย็นมื้อแลงเพิ่นเพราะว่า เพิ่นสิมีโชว์เนาะจ้ามีโชว์ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์สิมีโชว์ จ้าสวยงามเป็นหาดส่วนตัวค่ะ บริเวณนี่ก็ ข้างบนที่ยายยืนอยู่นี่ก็เป็น ที่ส่วนตัวเพราะว่าสิมีสระว่ายน้ำสำหรับคลับ คือยายตาเนี่ยก็สิ เป็นต้องว่ายได้คือว่ายอยู่คลับนั่นเป็นสระว่ายน้ำข้างบนที่ถ่าย ไว้แล้วล่ะค่ะคือจะเป็น เพราะว่าเพิ่นสิรวมเพิ่นสิบ่รวมกันมันกับ เป็นคลับหมายถึงว่าเป็นสมาชิกเนาะค่ะแล้วก็อันนี้คือเป็นสระรวมของพวกแขกคนมาพักมาเที่ยวนี่แหละแต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็นหาด ส่วนตัวของโรงแรมเพิ่นจ้ะสวยงามค่ะ สวยงามเบิ่งค่ะ เบิ่งวิวเพิ่น สวยสวย อากาศดีค่ะ เป็นทะเลอันดามันเนาะค่ะภูเก็ตทะเลอันดามัน สวยงาม อากาศดีดีมื้อนี้ค่ะ ดีครับ <laughs> สวยสวยสวย งามงามสวยงามสวยงามเลยเสียงคลื่นเสียงทะเล จ้ะ ยายตาก็ลงมา ชายหาดเนาะจ้าเบิ่งแหน่สวยงามคักจ้า คุณน่ะแต่ว่ารีสอร์ทอีหยังยายบ่รู้จัก อันนี้คือ ทะเลอันดามันของภูเก็ตนะคะสวยงามได้ยินแต่เพลงอันดาอันดามันนี่แหละค่ะทะเลอันดามันของภูเก็ตค่ะ ค่ะ หาดทรายสวยสวยเนาะสะอาดสะอ้านดีคักอยู่ หาดทรายสวยงาม เป็นตามาเที่ยวอยู่จ้าไผมี โอกาสมาเที่ยวภูเก็ตก็มาเที่ยวเลยค่ะเด้อสวยงามอยู่ มันก็ต่างกับที่ยายตากับอยู่พัทยามันกับทะเลคือกันอยู่แต่ว่า บาง อย่างบางหม่องมันก็ งามกว่ากันอยู่ อันนี้ค่ะเพราะว่า มันก็ สะอาดสะอ้านดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากัน ก็ไกลไปจักหน่อยคันเกิดคนที่เพิ่นบ่ สะดวกก็ไปเที่ยวพัทยาก็ได้ล่ะค่ะ แต่ว่าคันไผมีโอกาสมีกำลังก็มาเที่ยวได้ มาเที่ยวภูเก็ตอะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็งามอยู่ น่ามาเที่ยวอยู่ตรงนี้หาดทรายให้เลือกหลายๆหม้องหลายๆ ที่ไปเที่ยวไปหยังกัน จ้ะนี่แหละค่ะตามนั้น นี่ค่ะบริเวณโรงแรมที่เจ๊ตาพักอยู่ของอัน คือต้นสนต้นหยังก็เป็นของ อินเตอร์คอนเนาะค่ะเนาะอินเตอร์คอน ติเนลตันโฮเทล จ้ะ ข้างหลังเพิ่นก็สิเป็นภูเขาจ้ะภูเขานี่เลยข้างหน้าก็เป็นฮวงจุ้ยดีค่ะโรงแรมนี่ เพิ่นว่าฮวงจุ้ยดี ข้างหลัง ภูเขาข้างหน้าเป็นทะเลเป็นน้ำเป็นฮวงจุ้ยของคนจีนเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวยายสิหาหม่องสวยๆงามๆฝากอีกเทื่อนึง สิฝากเรื่อยๆเพราะว่ายายก็อยู่อีกหลายมื้ออยู่จ้าแค่นี้เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อจ้าสวัสดีค่ะจุ๊บๆบ๊ายบาย